โอเค
ก็เดี๋ยวให้เขาเปิดโหวตเลยแล้วกันนะครับว่าจะให้ AF1 หรือ AF2 ได้
AF1
อ่ะตอนนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีงานนิทรรศการแสดงภาพของกลุ่มเรานะครับชาว RKG นะครับก็จริงๆวันนี้ก็เป็นวันรองบ๊วยละ
ครับผม
พรุ่งนี้วันสุดท้าย
พรุ่งนี้วันสุดท้ายครับ
วันนี้ยังไม่สุดท้ายนะครับ ก็วันนี้เราจะมีการขึ้นมาจริงเราเคยเกริ่นไปแล้วว่าวันนี้เราจะมีวิทยากรหรือว่าช่างภาพมืออาชีพนะครับ มากล่าวเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะครับในรูปแบบต่างๆในแนวต่างๆนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นใครบ้าง
ก็เดี๋ยวจะมีพี่กิมนะครับโสพลแล้วก็ คุณป๊อปเมธีนะครับผม ล่าสุดนี้เพิ่งได้รางวัลนานาชาติมานะครับอะไรสักอย่าง
ใครได้ครับ
คุณป๊อป
ได้รางวัล
ชื่อเป็นภาษาอังกฤษจำไม่ได้
เดี๋ยวเราให้คุณเมธี
<laughs> ตอนแรกท่องมา
เราเรียกเดี๋ยวให้คุณป๊อกเข้ามาพูดเอง
ก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวให้คุณป๊อปกับคุณกิมขึ้นมาพูดถึงเรื่องแนวประเพณีวิถีชีวิต ครับผมแล้วก็ของพี่กิมนี่จะเป็นแนวไลฟ์ ครับซึ่งสโลแกนของแกนี่คือ
หมายถึงว่า
it's real
คือว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเหตุการณ์จริง
ทุกอย่าง เป็นเหตุการณ์จริง
เกิดขึ้นจริง
ครับผมสองคนนี้จะ different กันอยู่แตกต่างกันอยู่แนวทาง แต่ไปด้วยกันได้
เขาจะขึ้นมาต่อยกันไหมเนี่ย
<laughs> ขนาดดูขนาดนั่ง <laughs> ให้ผ่านไปผ่านมานั่งข้างในได้นะครับผม
นั่งก็ยัง
เบียดเบียดกันหน่อยครับ
เอาเลยไหม
เราวันนี้เราต้องบอกสโลแกนของงานก่อนไหมครับพี่อีกรอบหนึ่ง
สโลแกนของงานอัพผมจำไม่ได้แล้วอะ
ครับผมสโลแกนของงานก็คือสุขภาพนะครับผมก็ใครที่ยังไม่รู้ก็คือ RKG ย่อมาจาก Rookie Group นะครับ รวมตัวกันในเว็บพิกโปนะครับรู้จักกันมาประมาณ4ปีแล้วครับผม ตอนนี้มีสมาชิก ใน Facebook เมื่อวานประมาณ 1,500 คน
ครับหลังจากงานนี้ก็คงจะเหลืออยู่ประมาณ 5-6 คนนะฮะ
<laughs> ให้มีเพิ่มขึ้นเพราะว่ามีงานนี้ครับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ200 คน
เราที่พวกเราคบกันมา
ในสัปดาห์เดียวครับผม
4 ปีแล้ว
ครับผมประมาณ4 ปี
วันนี้คงจะเป็นวันสุดท้าย ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้
เฮ้ยไม่ ตอนแรกตกลงกันว่าวันนี้เราจะไม่ตลก
เอาเถอะ
วันนี้เราจะเอาจริงเอาจังกัน
สาระ
ครับไม่งั้นเดี๋ยวร้านขายคอมก็นั่งหัวเราะกันอีก
ในงานนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับกล้องถ่ายภาพคือเห็นภาพแล้วอยาก
ครับ
จะเข้าวงการ
ครับ
นะครับทางด้านขวามือนะครับก็คือไม่เกี่ยวอะไรกับผม นะฮะ
วาโอ
คือไม่ได้รับส่วนลดอะไร
มีโปรโมชั่นครับมาติดไว้อยู่นะครับของ
อ๋อมี
Big Camera ครับวันนี้
ครับก็คงจะ
ครับส่วนลด
ได้ราคาถูกลง
ครับ
นะครับจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดสนใจจะทำบุญจริงๆ 500 บาทขั้นต่ำในการทำบุญการทำบุญมีขั้นต่ำ
ครับผม ครับ เฮ้ยรูปพี่หายไปไหนพี่เมื่อ3 วันที่แล้วรูปพี่ตั้งอยู่นี้ไหมครับ
ใช่ฮะตอนนี้ ไม่ได้ขายได้นะฮะเขาย้ายไปตั้งไกลๆเลย
อ๋อ แบบว่ากะจะขายออก
เดี๋ยวผมบอกแขกที่มาร่วมงานหรือว่าท่านผู้ชมที่เดินผ่านไปผ่านมาก่อนนะครับภาพของเรานะครับรายได้จากการจับจองภาพนะครับภาพละ500 บาทเราก็จะนำไปทำบุญนะครับที่โรงเรียน
บ้านบ่อหวี จังหวัดราชบุรีนะครับโรงเรียน
ถูกต้อง
นักข่าวหญิง2ครับบ้านบ่อหวี
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ต่างๆไม่ใช่ว่าพวกเราเก็บเข้ากระเป๋า
ไม่ครับไม่
ไม่เลยนะครับแต่เห็นว่าไปจองกล้องใหม่ไว้แล้ว
ครับ ใช่ <laughs> ทุย วันนี้ว่าจะไม่ทำอะไรแกแล้วเนี่ย
ไม่ตลกไม่ตลก
ขอมีสาระนิดนึงวันนี้
ดังนั้น
เขาจะเห็นหน้างานหน้าไอ้สองคนนี้ขึ้นมาอีกแล้วไม่มีสาระเลย
แต่ยังไงรูปที่ยังไม่ได้ติดป้ายจองนะครับตรงนั้นเนี่ยให้ไปจองผมว่าไม่ต้องเลือกหรอกรูปไหน
นะ ครับผม เอาพี่ผมว่าพี่ระบุไปเลยดีกว่าว่ารูปไหน
จริงไม่ต้องเลือกหรอกคือรวมเงินกันก็ได้นะรวมเงินได้500อ่ะแล้วจองได้ทำบุญไง
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมคือปกติแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะส่งมากันคนละ2รูปแต่พี่ใหม่พิธีกรแล้วเนี่ยส่งมารูปเดียวกะแบบว่าขายออกตั้งแต่วันแรก
เอางี้
วันนี้วันรองสุดท้ายแล้วยังขายไม่ออก
แต่ว่ามีคนมาถ่ายรูปก๊อปไปนะ
อ๋อ ให้รางวัลรูปถ่ายที่มีคนใช้มือถือถ่ายกลับบ้านมากที่สุด
ก็น่าจะเป็นรูปผม
ว่าพี่ไปตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ หน้างานเลย
รูปภูเขาไฟโบรโมนะครับ
ไม่ได้ได้มาง่ายๆครับ
ไม่ได้มาง่ายๆนะครับต้องนั่งเครื่องบินไปถ่ายไกลมากเลย
ที่ไหนครับพี่
โอ้อินโดนีเซียครับ
ครับ
แต่ว่ารูปควายที่ถ่ายที่หัวหินเนี่ยมันขายได้แล้วนะฮะ
ขายได้แต่วันแรกครับ
ขายได้ตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
รูปที่อินโดยังขายไม่ได้เลย
เดี๋ยวถ้า สักก่อนปิดงานถ้ายังรูปโมโม่ยังขายไม่ได้เดี๋ยวผมจะ โละ เอาแบบว่าคนไหนที่ต้องการจริงๆมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่แล้วก็ให้
เอางี้นะใครจองรูปโบโมนะตอนนี้นะเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปคู่ด้วยเลย เขาอยากได้ไหม
ถามเขายังว่าต้องการเปล่า
ก็คงไม่ได้แล้วแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อเอง
เดี๋ยววันนี้เราจะมีรูปจาก คุณเมธีและคุณโสพลนะครับหรือพี่กิมแล้วก็พี่ป๊อกของเรามาให้ชมกันด้วยนะครับ แนวประเพณีกับแนวไลฟ์ นะครับผม
ผมว่า เขาไม่อยากดูเราหรอกเขาอยากฟังแล้วแหละ
ใช่ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาเรื่องครับผมขอเสียงปรบมือให้พี่กิมแล้วก็พี่ป๊อกหน่อยครับผม เรียนเชิญครับเรียนเชิญ ผมขออำลาก่อนแล้วครับผมนะ เหลือให้พี่ใหม่เป็นพิธีกรคนเดียว
เอา
เดี๋ยวทีจะพัง ครับ
ครับก็เดี๋ยวตอนนี้ นะครับช่างภาพอาชีพของเราก็ได้ขึ้นมาบนเวทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวก่อนนะครับว่าใครเป็นใครกันบ้างนะครับจากคนแรกก่อนนะครับ
ครับผมพูดจาดูดีเป็นช่างภาพอาชีพนะครับไม่จริงๆไม่ได้มีอาชีพเป็นช่างภาพนะฮะ
อาชีพเป็นอะไรครับ
อาชีพเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับการถ่ายภาพเลยนะฮะ ก็ ก็ชื่อป๊อกนะฮะชื่อจริงชื่อเมธีมกรคันนะครับก็ถ้าชื่อในกลุ่มนะครับ login ในกลุ่มของ RKG ก็คือ Matty Pok นะครับก็เริ่มถ่ายภาพมาประมาณ4 ปีได้แล้วครับแล้วก็ช่วงที่ถ่ายภาพที่ถนัดแล้วก็ชอบถ่ายก็เป็นพวก landscape กับพวกวิถีชีวิตพวกอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะอยากจะพี่กิมแนะนำตัวหน่อยเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อกิมนะครับ ชื่อก็จีนๆหน่อยนะฮะแต่ก็มีชื่อในวงการถ่ายภาพนะ ชื่อกิมิโอนะฮะ ชื่อจริงโสพลเชนพิทยาคุณนะฮะ ก็ ขอแนะนำตัวเท่านี้ก่อนนะโยนเวทีให้ป๊อกก่อน แล้วเดี๋ยวผมมา คุยอีกทีหนึ่งหลังจากป๊อกคุยจบ
เดี๋ยวทางคุณป๊อกกันนะครับก็จะมามีเรื่องที่จะมา เรียกว่ามา
แชร์
แชร์กันให้พวกเรา
กันมากกว่า
ได้ทราบนะครับทาง
ได้เห็นมุมมอง อีกมุมหนึ่งนะฮะเพราะว่าการถ่ายภาพวิถีชีวิตมันก็ สไตล์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะฮะของผมก็มีสไตล์ของผมเองของพี่กิมก็มีสไตล์ของพี่กิมเองนะครับ
รูปของคุณป๊อกเป็นรูปแนววิถีชีวิตก็มีแสดงอยู่ในงานด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อครับผมก็มีแสดงอยู่2ภาพนะครับ
คุณป๊อกนี่ชื่อจริงชื่ออะไรนะที่รูปเมื่อกี้ชื่อจะ
เอาบอกไปแล้วนะครับเมธีมกรคันนะครับจองแล้ว 2ภาพนะครับไม่ทันแล้วนะฮะตัดสินใจตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ
เวที เรา จองแล้วใช่ไหมฮะไม่ทันแล้ว ฝ่ายเทคนิคช่วยมาดูนะครับจอฟอร์มนี้
คือเมื่อเช้านี่ จองภาพเดียวนะฮะได้พระตักบาตรตอนเช้าพระบิณฑบาตนะฮะแล้วก็ มี ผู้สนใจมายืนชมได้จังหวะก็รีบไปเซลเลยรีบขาย
อ๋อรีบๆโฆษณาขายเลย
รีบโฆษณาเลยซื้อเลย
เป็นนักขายจริงๆนะครับ
นะฮะก็จริงๆแล้วก็จริงๆการถ่าย landscape หนักกว่าเยอะกว่านะฮะแต่ว่า ประธานกลุ่มให้มาพูดเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะฮะก็ถนัดทั้งสองแบบนั้นจริงๆนะเพราะก็ได้รางวัลทั้งสองแบบอ่ะ
โอ้ตายแล้วพูดถึงเรื่องรางวัลกันเลยทีเดียวนะครับทางคุณป๊อกนี่ไม่ทราบว่าเคยผ่านเวทีประกวดและได้รับรางวัลอะไรมาบ้างครับเนี่ย
ก็มีอยู่บ้าง 2-3 รางวัลนะฮะก็รางวัลแรกก็เป็นรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะฮะ ในสนามของจังหวัดชัยภูมิชื่อภาพมอหินขาวนะครับก็ ไปได้ประมาณปี554ครับได้ปี 54 มีครับมีครับมีครับ
มีภาพนั้นมาให้ชมไหมครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเรารอดูภาพที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีอยู่ได้ภาพการประกวดภาพถ่ายทั่วประเทศของสมาคมถ่ายภาพกรุงเทพนะครับก็มีภาพที่เข้า สำนักพระราชมีภาพที่เข้าวังนะฮะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเลือกภาพนะฮะก็ได้เข้าวัง4ภาพนะครับแต่ก็ไม่ได้รับเลือก
ไป เผลอไปนั่งตีเสมอเขาละ โหมอง
ไม่ได้เป็นราชินีกูลขนาดนั้นนะฮะ
เอ๊ะ โอ้ตายถ้วยพระราชทานบ้างละลูกเข้าวังบ้างละ
ก็ล่าสุดก็ของภาพถ่ายนานาชาติของ ที่จัดโดยสมาคมกรุงเทพก็ให้ช่างภาพจากทั่วโลกนะฮะก็ส่งเข้ามาโดยที่ว่าสมาคมกรุงเทพจะเป็นเจ้าภาพในการจัดครั้งแรกนะครับ ก็ได้รางวัลไม่รู้ภาษาอังกฤษริบบอนอะไรสักอย่างก็น่าจะเป็นชมเชยมั้งครับ แต่ว่าก็คือก็ภูมิใจที่ว่าเป็น หนึ่งในสองคนไทยที่ได้ติดโผรางวัลนี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นคุณอาหมอก็รู้จักกันดีที่ได้รางวัลอีกท่านหนึ่งนะฮะ
พอแล้วฮะถ้าเกิดจะให้คุณป๊อปเขาบอกรางวัลนะผมว่า
พอแล้วครับ มันจะเยอะกว่าภาพนะฮะ
4 โมงเย็นก็อาจจะบอกรางวัลเขาไม่หมดนะครับผมว่าดูรูปที่เขาเตรียมให้พวกเราดูกันเลยดีกว่า
ครับผมก็อย่างในมุมมองของผมการถ่ายวิถีชีวิตประเพณีนะครับ การถ่ายวิถีชีวิตประเพณีในมุมมองของผมเนี่ย
ภาพนี้
เดี๋ยวค่อยอธิบายทีละภาพเนาะก็บอกสไตล์ก่อนว่าวิธีการของผมเนี่ยก็ทำยังไงก็ได้ให้มีภาพที่เราอยากได้หรือตามจินตนาการที่เราอยากได้ฮะไม่ว่าโดยวิธีใดก็ตาม เราก็จะต้องทำให้ได้มาซึ่งภาพนั้นนะฮะก็อาจจะเป็นทั้ง ภาพที่มีเกิดขึ้นจริงณขนาดนั้นโดยที่เราไม่ไปยุ่งกับแบบเลยสองภาพที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง โดยที่เราไปจัดการกับแบบนะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมี2วิธีการนะครับซึ่งของผมจะหนักไปทางอย่างหลังมากกว่าไปยุ่งกับแบบซะเยอะมากนะครับ <laughs> นะครับ ที่จะอย่างวิถีชีวิตเนี่ยฮะก็มุมมองก็คือก็เพื่อให้สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ความเป็นอยู่ของแบบของวิถีของคนนั้นณขณะนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาชีพศิลปะวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็ประเพณีต่างๆก็คือรวมอยู่ในวิถีชีวิตของคนเราด้วยฮะซึ่งในเมืองไทยก็มีให้เราได้ศึกษาได้ถ่ายภาพอีกมากมายนะครับ อย่างภาพ อย่าง ครับผม ก็มุมมองมันก็จะมีทั้งอาชีพเนาะอาชีพบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีแบบหลายๆอย่างเลยส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะมีเรื่องของการประมงการเกษตรใช่ไหมครับก็หัตถกรรมอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็คือหรือการทำนาอย่างเงี้ยฮะก็อาชีพก็จะเป็นวิถีชีวิตเราก็พยายามสะท้อนให้เห็นว่ามันอาชีพของเขาเนี่ย จะสื่อยังไงเวลาถ่ายภาพว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ณขณะนั้นอย่างเงี้ยฮะอย่างภาพแรกเนี่ยครับก็คือว่า ก็เป็นภาพยอเนาะก็ตอนนี้คงเห็นชินตามครับก็ยอแต่จริงๆก็คงไม่ได้มีมากก็จะมีแค่บางจังหวัดในเมืองไทยนะครับก็ภาพนี้ก็ถ่ายที่จังหวัดพัทลุงนะครับก็ บ้านปากปะนะครับปากปะจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็เป็นการหาปลาเนาะมันก็อย่างก็จะมีส่วนใหญ่หาปลาก็จะมีเวียงแหยกยออย่างนี้ครับ อย่างภาพนี้นะครับก็ การ คุ้นๆไหมฮะที่ไหนนะฮะก็กำลังเกษตรกรกำลังให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับก็ภาพนี้ก็เป็นภาพหนึ่งที่ได้เข้าวังนะฮะ
ครับหมอครับ
ก็ภูทับเบิกนะกำลังรดน้ำกระหล่ำรดน้ำกระหล่ำปีนะครับนะฮะก็ให้สะท้อนการกิจกรรมที่เขาต้องทำในขณะนั้นนะฮะ อย่างภาพนี้ก็คนก็กำลังเก็บหญ้าเกี่ยวหญ้าเพื่อไปให้วัว สัตว์ได้กินนะฮะก็หญ้าเอาไปทำฟางอย่างเงี้ยครับก็ อะไรจังหวะนั้นปุ๊บผม ก็ไปเที่ยวกับพี่ใหม่พอดีเงี้ยฮะไปสองคันเนาะแต่คันแรกเราก็จอดก่อนนะฮะ
อื
<laughs> จอดก่อนแล้วก็บอกป้าเขาว่ารอผมด้วยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็
ม
ก็รีบไปกดต่อหน้าเขาเนาะ ภาพนี้ก็หลังก็จะมีเรื่องการเก็บเกี่ยวของเกษตรกรชาวนานะครับก็คือ
รถไถเอ้ยรถปั่นข้าว
การสี เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวข้าวแล้วก็ต้องมาสีเอาแต่เม็ดข้าวไปขายเนาะแล้วก็ที่ฟางที่เหลือ
รถอีแต๊กอ่ะ เขาจะเอาไอ้นี่แทนแล้วมาคุม ผ้า
ก็คือเอาไป อาจจะรวมให้เลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ
แล้วเอาข้าวมันเป็นถาดเอาข้าวยัดเข้าไป
ในภาพนี้ก็สัญลักษณ์ข้างหลังนี่คงพอทราบเนาะว่าที่ไหนนะฮะ ข้างหลังก็เป็นดอยหลวงเชียงดาวนะฮะก็ถ่ายจากหมู่บ้านตรงที่เป็นปลายดอยนิดนึงนะฮะ ภาพนี้ก็ วิถีชีวิตของเด็กหนุ่มเลี้ยงควายคนหนึ่งนะครับก็กำลังต้อนควายไปกินหญ้านะฮะก็ภาพนี้ก็ ไปกับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยครับไปที่เมืองซาปาประเทศเวียดนามนะครับ อย่างเขาก็ไม่ได้เลี้ยงอย่างเดียวเขาก็มีเล่นมีวิถีชีวิตของเด็กๆของคนในแต่ละอาชีพด้วยฮะอย่างพวกนี้ก็
ไม่ได้ไป ไม่ไปจองตั๋วไว้แต่ไปไม่ได้ตอนนั้นมันเพิ่งเปลี่ยนงานในลาไม่ได้เข้าป่า
เขาก็เอาควายมากินหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเอามาไถนาอย่างเงี้ยระหว่างนั้นเขาก็ไม่มีอะไรทำเขาก็มาเล่นขี่ควายอย่างเงี้ยนะครับถามว่าเขาเล่นไหมพอพวกเรามาเขาก็เล่น <laughs> รูปนี้ก็มีประวัติอยากให้คุณใหม่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเกิดรูปนี้ได้ยังไงไปกับคุณใหม่
โอ้ยรูปนี้นะก็ จริงๆถ่ายกันมาหลายคนแต่ว่าภาพที่สวยที่สุดเป็นของคุณป๊อกกันนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับจริงๆได้กันไปเหมือนทุกคนเพราะว่ายืนข้างกันหมด
ตอนนี้จริงๆถ้าเบื้องหลังเนี่ยถ้าเราไปยืนด้านหลังภาพแล้วมองย้อนกลับมาเนี่ยจะเห็นช่างภาพประมาณสัก
10 กว่าคน
10 กว่าคนนะฮะเรียงแถวอยู่นะครับแล้วก็บอกน้องว่าอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เป็นภาษาอะไรภาษาอังกฤษ
เชิญเราโอเคโอเคนะ
เธอ
ฮะ เด็ก
one more again one more one more one more
วันมอเด็กก็เนี่ยเด็กเล่นควายจนเหนื่อยนะฮะกว่าจะได้รูปนี้
นะฮะ คือบางครั้งเนี่ยก็คือในมุมมองผมก็คือว่าอย่างสมมติถ้าเราไป candid เลยมันก็ไม่ได้ภาพที่เราต้องการหรือ composition องค์ประกอบภาพอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้มาอยู่ในเฟรมที่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะนะครับบางครั้งเราก็ต้องมีการรอจังหวะหรือว่าบอกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้เข้ามาได้นะครับ การปอกมะพร้าวก็อีกเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะฮะก็ นี่ที่หมู่บ้าน300ยอดไปเที่ยวเวลาไปเที่ยวต่างๆก็อย่าละเลยวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นั้นนะฮะก็พยายามเก็บ บรรยากาศหรือวิถีชีวิตของคนพื้นที่รอบอย่างสมมติไปทะเลมันก็จะมีพวกตากปลาหมึกเนาะตากปลาหมึกทำสวนมะพร้าวอย่างเงี้ยครับหรือ อะไรต่างๆเงี้ยก็พยายามนึกถึงบริบทโดยรอบด้วยนะครับ อย่างเงี้ยก็เก็บเล็กๆน้อยๆจริงๆก็พอ เขาอย่างชาวบ้านอย่างเงี้ยเอาไก่ไปฆ่าเนี่ยจะไปฆ่า <laughs> ก็จับไก่ใส่กระบอกไม้ไผ่อย่างเงี้ยเราก็
แล้วทำไมไม่ห้ามฮะตอนนั้น
เราพูดภาษากะเหรี่ยงไม่เป็นเราพูดภาษาชาวเขา
ไม่ทำไมไม่ขอบิณฑบาตชีวิตไก่ล่ะครับตอนนั้น
อ๋อไม่ครับไม่เป็นไรขอถ่ายภาพดีกว่าขอชีวิต
เออผม
เก็บไว้ส่งประกวด
นะครับ
โอ้
<laughs> อย่างบางครั้งเนี่ยฮะใน การเลี้ยงช้างเนี่ยแล้วก็กิจกรรมที่ คนเลี้ยงสัตว์ผูกพันกับสัตว์อย่างเงี้ยฮะก็มีการอาจจะไม่ต้องใช้งานและอาจจะมีพามารีแลกซ์พามาอาบน้ำอะไรด้วยนะครับ
พี่คณะไปแล้ว
ภาพนี้ก็ ยังไงเอ่ยก็ ที่มาก็คือไปเที่ยวสังขบุรี
แล้วบังเอิญหลงป่า
บังเอิญไหมก็ไม่บังเอิญนะครับก็บังเอิญว่า <laughs> เราก็บังเอิญเราให้เขาไปนั่ง <laughs> ให้เขาจูงช้างไปอยู่ตรงที่ที่แสงพอดี <laughs> แล้วก็โกยน้ำใส่ <laughs> ก็เป็นวิถีชีวิตถ้าเราไปคือ แบบพวกนี้เราไม่รู้ว่า สิ่งที่หรือกิจวัตรที่เขาจะเกิดขึ้นอ่ะมันจะเกิดเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับมันบางครั้งมันก็ต้องมี
ได้ไหมพี่
เรื่องที่จัดนิดนึงนะฮะให้มันเพื่อที่ให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ อย่างภาพนี้ปกติเราก็แค่เห็นช้างควานช้างกับช้างอาบน้ำกันแบบ เล็กๆคล้ายๆว่ายังไงฮะ คนเดียวหรือธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยฮะนี้บางครั้งเราก็ต้องการให้อาบน้ำแบบสวยงามใช่ไหมเราก็มีการนิดนึงนัดแนะให้ควานช้างพาช้างไป สถานที่ที่สวยๆหน่อย เราก็แล้วแต่ก็พอถึงจังหวะที่เขาต้องอาบน้ำก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไปเลยอย่างเงี้ยฮะเราก็กดภาพตามเฉยๆก็ไม่ได้ไปสั่งอะไรเขามากนะฮะก็
เหรอ
แค่ให้พาไปสถานที่ที่สวยๆให้อย่างเงี้ยฮะ
เหรอ เหรอ
จริงๆเพื่อนๆยังมีอีกเยอะนะฮะอย่างนี้ก็คือการช่าง
อะไรนะ ดีดิ
ก็
มีก็ไม่มีประโยชน์ใส่ก็ไม่ได้
อย่าง นี้ก็คือพระ
ก็ย้ายค่ายแล้ว
อะไรนะ วัดเขาเรียกวัดอะไรที่มีหนังใหญ่วัดขนอนนะฮะที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็นึกถึงตอนเชิดหนังใช่ไหมฮะตอนเชิดหนังใหญ่อย่างเงี้ยก็
จริงอ่ะ แล้วป๊อกก็ย้ายแล้วนะรู้ยัง แต่ว่าถ้าเอานั้นเอาตัว มันมี70 ออกมาอีกตัว
เก็บพวกรายละเอียดพวกนายช่างพวกช่างพวกอะไรพวกนี้นะฮะก็คือกำลังแกะสลักอะไรพวกนี้แกะสลักหนังเงี้ยก็เป็น detail
24-70 ตัวใหม่จะเป็น F4 นะ IS เหมือนกันแต่ยังไม่เคยลองแต่ว่า ซีรีส์ใหม่ น่าจะดีดีกว่า
เก็บภาพไว้ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่บางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าเด็กๆเนี่ยมันก็จะมี
ลองดู ไอ้นี่ลอง
มุมที่สนุกสนาน
มันยังมีวิจารณ์ออกไหมมันยังไม่ออกตลาดเยอะ
ไม่ได้จริงจังกับการทำงานก็เท่าไหร่ก็มักจะเล่นซะเยอะอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยอย่างบางทีพ่อแม่เขาก็ตากข้าวโพดอ่ะ
แต่ราคาแม่งก็ แพงกว่าไม่แพงเลย ถ้าราคานี้นะ
ตากข้าวโพดไว้
ไม่แพงกว่านี้เหรอ
ไอ้เพื่อจะให้ที่จะเก็บเกี่ยวแล้วให้มันแห้งอย่างเงี้ยครับเด็กๆเขาก็มาเนี่ยเอามาเล่นมาโกยกันอย่างเงี้ยฮะถามว่าโกยจริง
โหเรีย นตัวนี้มาตั้งกี่ปีแล้วอ่ะ ออกตั้งแต่พร้อม Mark 2
คือจริงๆเขาก็เล่นแถวๆนั้น แต่เราก็อยากให้เล่นข้าวโพดด้วยนะฮะถ้าแม่เขารู้คงโดนตีไปแล้วครับ
Mark 1 อ่ะตัวแรกๆอ่ะ 10 ปีแล้ว
โอ้ยอย่างนี้นี่
ป่านนี้
แล้ว
ผมเห็นคุณป๊อกพูดมาหลายใบแล้วเดี๋ยวต้องเบรกถามคำถามซะหน่อย
ปัญหาไดอะแฟมคือ
นะครับเห็นพูดกันมาว่าเราไปเจอเขาบ้างเราไปขอร้องให้แบบทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เราบ้าง
บ่อยไหม ไม่บ่อยนะผมใช้มา 2 ปีนี้เพิ่งเป็นเมื่อตอน
จริงๆเนี่ย คำถามของผมเนี่ยอาจจะซีเรียสไปบ้างนะครับแต่ว่ายังมีนักถ่ายภาพหลายๆท่านเนี่ยมองว่าการที่เราไปบอกให้แบบมาทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย
ต้องถามไอ้ปุกอ่ะไอ้ปุกมันใช้มานานกว่าเยอะกว่ามันก็เปลี่ยนไปรอบ คือมันขึ้นว่า contact ไม่สะอาด
บางท่านก็มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำตรงนี้คุณป๊อกมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมุมมองทางด้านนี้บ้างครับ
เหมือนกับว่าแบบขั้วเราสกปรกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ จริงๆแล้วก็อย่างเราต้องเอาด้วยความเต็มใจของแบบก่อนนะครับคือถ้าเราจะขอเขาถ่ายอย่างเงี้ยครับก็คุยกับเขาก่อนว่าเออพอไปตามหมู่บ้านหรือเขากำลังหาปลาอย่างเงี้ยคุณลุงครับสวัสดีครับเออขออนุญาตถ่ายรูปนะครับอะไรเงี้ยแต่คุณลุงก็
เปลี่ยน ไดอะเฟรมประมาณ 2,000 มันจะมีปัญหาตรงไอ้เนี่ยแต่ถ้าใช้ปกติไม่เป็นไรหรอกมันจะมีปัญหาแบบรอบ
หาปลาไปต่อนะครับอะไรเงี้ยขออนุญาตเก็บภาพอย่างเงี้ยครับก็จะขอดูความเต็มใจเขาก่อนอย่างเงี้ยครับ
ความสนใจดูความเหมาะสมว่า
ดูความเหมาะสม
หมุน
ก็คือว่ามันเราจะไม่บังคับหรือไม่ไปล่วงล้ำสิทธิที่เขากำลังทำสมมุติว่า
เข้าหมุนออกไวๆอ่ะ บ่อยๆอ่ะจะเป็น แต่ถ้าถ่ายตามปกติก็ไม่เป็นไร
อย่างบางทีเขา กำลังปฏิบัติศาสนกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
จานหมด
เราก็จะไม่ไปยุ่งว่าเป็นงานสำคัญหรือเขาต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ยครับเราจะไม่ไปก้าวก่ายให้เขาลำบากใจอย่างเงี้ยครับ
ก็อย่างสมมุติว่าเด็กกำลัง